เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกมทวีป Antarctica88 นะครับ เดี๋ยวเราเล่นต่อกันเลย โอเค ต่อในในด่านคุกใต้ดินสองนะครับ โอเค ตอนนี้เราเก็บปืนพกแล้วก็ระเบิดไดนาไมต์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรีบไป ไปตรงที่มันมีน้ำแข็งถล่มนะครับ ต้องระเบิดทางเพื่อกลับไปทางนั้น โอเค ปืน เอ เค พร้อม เสียงมาแต่ไกล เสียงตีน เสียงตีน เสียงตีนเดินมาแล้ว ทางไหนเอ่ย แล้วดูอะไรนะ ดูแผนที่ เออ แผนที่ ใช้ไดนาไมต์เพื่อออกจากถ้ำ ก็ต้องไปจุดแรกใช่ไหม กลับไปที่จุดแรกเลยครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวา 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 โอเค มาปืนกลพร้อมครับ เตรียมตัวกระโดด อ่า กระโดดได้แล้ว อะไรวะ เสียงมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห พุนดิครับ ไม่ไหวว่ะ ใกล้ไป ปืนไฟ เตรียมเผามัน ไปขวา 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 แล้วก็ไปซ้าย โอเค ขวา ขวา ซ้าย เอ้ย ไม่เอาเว้ย ไอตัวนี้นี่ ถอย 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 ตายซะได้ก็ดี ต้องเผามันให้ราบเป็นจุน อือหือ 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 เมื่อไหร่จะตาย เสียงตีนเดินมาด้านหลังแล้ว นี่นี่นี่เผามันเผามันกัน ตายซะ โอเค ไปทางข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม อ่า ถูกแล้วครับ แล้วก็ไปขวา ขวา ขวา ก้มสินะ ตรงนี้ทางมันแคบ ตอนนี้อย่าพยายามเสียเลือดนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ถูกแล้ว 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 ขออภัยนะครับ ช้าหน่อย อึ๊บ ยกกล่อง กระโดด กระโดดมา กล่อง หยิบมา ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เปิดเสียงดังหน่อย แล้วก็ยกกล่องมาวางไว้ตรงนี้ น่าจะได้นะ ดันกล่องไปครับ ดันกล่องไป เออ ได้ละ กระโดด กระโดดสิ กระโดด กระโดด โอ้โห อยู่ข้างข้างหน้าเลยอ่ะ โจมตีได้ไหม ตาย ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขวานสับ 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 อืม อืม ดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดน โอเคครับ เปลี่ยน บรรจุเชื้อเพลิงใหม่ ไป กระโดด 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 โอ้โห ทางข้างหน้า ศัตรูน่าจะเพียบครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมหลงทางอีกแล้ว มา grenade launcher มีตัวไหนมา กระโดด กระโดดสิ มาลูกซอง ลูกซองครับ เสียงไอ ไอตัวปีศาจเดโมกอร์กอนนี่ เด็กๆชอบเรียกกันใน Stranger Things นะครับ โอเค ไปข้างหน้า ซ้ายขวา ลองซ้ายขวาดูนะ ชึบ ลงมาแล้ว โอ้โห อืม สามนัดจอด เฮ้ย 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 อะไร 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 อืม สุดเลยดิ เข่าอ่อนเลย เป็นไงล่ะ ลูกซองแรงไหม ตรงนี้ ตรงนี้ไปทางไหนวะ ตรงนี้มันตันนี่วะ ตันครับ ตัน ไปใหม่ ไปใหม่ กลับไปทางเดิม เสียงอะไร จุบจับ จุบจับ โอเค ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้านะ จะถึงทางออกแล้ว โอเค ไปทางหน้าครับ ไปข้างหน้า ใช่ป่าวะ อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ไป ถ้ำมันอย่างเงี้ยแหละ ก็ต้องดูแผนที่นานๆหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ไป save ก่อน ไม่ได้เลย ต้อง save ครับ save เกมสำเร็จแล้ว ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มี ถ้ำระดับหนึ่ง ผ่านแล้วเหรอ อ๋อ มันกลับมา มันกลับมาที่เดิม โอเค โอเค มา ตรงนี้ถ้ำนี้สว่าง ถ้ำที่เรามาตอนแรกครับ มาเลย เผา เผา เผาก่อน โอ้โห พวกนี้มันทนต่อไฟเว้ย เปลืองกระสุนว่ะ โอ้ย ตัวนี้โดนปืนไฟไม่เป็นไรเลยอะ เลือดเหลือหกสิบ ใช้เลยครับ แม่ปืนพกเรากระสุนเยอะ เจอก็ยิงอย่างเดียว เฮ้ย ไอตัวนั้น ตาย ไปครับ เราใช้ปืนพกก็ได้ ไม่ง้อ แผนที่ว่างเปล่า ไม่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  งงกับภาษาไทยนิดหน่อย ไป ต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ โอ้โห เกมกระโดดมาอีกแล้ว กระโดด กระโดดพลาดมีตายแน่เลย กระโดด เออ ไม่พลาด นี่นะสะกิดไปหนึ่งนัด ไป หลับ หลับให้สบาย ตกท่อเลย เอ้ย ไม่ใช่ตกถ้ำเลย โอ้ย โห เราอะตกเอง เอาใหม่ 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 เกิดครับ ขอเกิดหน่อย ไม่น่าเลยอะ โอเค กระโดดแล้ว อืม พ่อแกตัวเดียว พ่อแกตัวเดียว กระโดดแล้ว ไปตรงไหนเอ่ย มันมีแต่ทางมืดมิดเต็มไปหมด เฮ้ย ไอตัวนี้ตัวนี้ อ่า มันเข้ามาไม่ได้ เราใช้ปืนไฟเผามันซะ เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ กลับมาก่อน ไปไหน ไปไหนจ้าพี่ ไปไหนจ้า ไปไหน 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 โอ้โอ้ ตาย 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 โดนตบตาย กว่าจะตายเราก็เสียเลือดไป ประตูนี้ล็อก ข้างหลังมันต้องมีอะไรแน่เลย นี่ไง ออกจากถ้ำ ระเบิดไปเลย เดินออก วิ่งก่อน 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 นั่น ระเบิดครับ ออกได้แล้ว ไปครับ ไป ไปตามทางก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ โอ้โห นี่ทางที่ตอนแรกมานี่หว่า กระโดด ไอ้นี่นี่ ไอ้ไงของมันเนี่ย อยากบินใช่ไหม อยากบินใช่ไหม นี่ได้บินแน่ กระโดด เหมือนได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดในนั้นว่ะ ลองยิงสักนัดดูไหม นี่ ยิงดักทางไว้ก่อน ไปไปไป เลาะเลาะตามโขดหินไป อยู่ข้างหน้านี่แน่เลยอ่ะ นี่คืออะไร ของสะสม แล้วก็พยาบาลเก็บมา เก็บไม่หมด ใช้ยา เฮ้ย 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 ไอ้สัตว์ประหลาด มือกระตุก มือกระตุก โอ้โห ตบรัวๆ ตบรัวๆ ตบไม่ยั้ง เราจะตายแล้วเนี่ย ไปทางไหนต่อ นี่ไง นี่ไง ตามแมง ตามแมงกุจีนี่ไป ที่พักอาศัย save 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 โอ้โห มันเดินเข้ามาใกล้แล้ว ปิดประตูอัดใส่มันก่อน ลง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  ไปสามนัดกว่าจะตาย พวกนี้มีเกาะที่หนา ลงลงไปลงมาข้างล่าง ไปไหนต่อวะ เฮ้ย โอ้โห พี่มาไงเนี่ย นี่แน่ มายืนให้ยิงใช่ไหม อ่า ได้แล้ว ได้เวลาปีน ได้เวลาปีน โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย ชิบหายแล้วเลือดเหลือสิบ ปีน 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 เออ ปีนไป โอ้ เฮ้ย อะไร อะไร อะไรวะ โอ้โห นี่เสือป่าจระเข้ ยิงยิงนัดนึง โอ้กระสุนหมด เวรกรรม เผา เผา เผามัน ย่างสดมัน นบัดนาว นี่แน่ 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 ตายซะ ต้องไปไหนต่อวะ มันมีฟิวให้ใส่ จำได้ จำได้ มันมีที่แห่งหนึ่ง เอาฟิวไว้ใส่ นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ หมดแล้วกระสุน หมดแล้วทุกอย่าง ใส่ครบแล้วครับ อ่า เราก็ขึ้น ขึ้นลิฟต์ได้หรือเปล่า ใช่ ใช่ ขึ้นลิฟต์ได้ กด ไปแล้วครับ โอเค ระดับถัดไป แน่นอนต้องดูโฆษณาอีกแล้ว เดี๋ยวขอหยุดก่อนนะครับ โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว ด่านสัญญาณหอวิทยุ เปิดประวัติย่อ เอาละ ต้องทำไงบ้าง เฮ้ย ปืน รีบเก็บมา กระสุน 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 เลือดเหลือสิบ เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย หอส่งสัญญาณวิทยุ เฮ้ย ตรงนี้มียา เก็บยาก่อน เก็บก่อน กดใช้ครับ ชุดปฐมพยาบาล เดี๋ยวก่อนนะ ขอซนก่อน มันต้องมีของมาช่วยเราอีกแน่นอน ไม่มีแล้ว มีแค่ยา ตรงนี้อะไรอะ รถ มีฉาก โอ้โห มีคนแข็งตาย อยู่ที่นี่ แล้วตรงนี้เป็นข้อความบันทึกของเขานะครับ คืออะไรเอ่ย เอาวัตถุระเบิด กุญแจ เครื่องบันทึกเสียง
Ефимов сошел с ума.
อิฟินอฟบ้ามาก
Он помешался на исследовании рептилоидов
เขาอะหมกมุ่นอยู่กับการศึกษา ของสิ่งมีชีวิต
и помешал нам их уничтожить.
ประหลาดเหล่านี้
Он застрелил Антонова,
และไม่ให้เราทำลายพวกมัน
Орлова,
เขายิงแอนโทนอฟ
Попова, и ранил меня.
ยิงทุก คน และฉันให้บาดเจ็บ
Помнится, он сломал фуникулер. Если увидишь его, стреляй на поражение. Я потерял слишком много крови.
หากคุณเห็นเขา
Если кто-то найдет эту запись, знай, ты должен взять мой динамит
หากคุณได้ยินเทปนี้
и взорвать
คุณจะต้องนำระเบิดของฉัน ระเบิดทางเข้าถ้ำและห้องปฏิบัติการตัวอย่าง
лабораторию с образцами. После этого поезжай на снегоходе
หลังจากนั้นก็ขี่สโนว์โมบิลอพยพออกจากเรดิโอทาวเวอร์
и выбери эвакуацию с
จำไว้ว่ารหัส การอพยพคือหนึ่งหนึ่งเจ็ด
Запомни код эвакуации. Один,
อย่าให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตพวกนี้เดินทางไปยังทวีป
один, Только не позволь ни одной твари
หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับเพื่อนๆช่วยจำด้วย
пробраться на континент.
เอาละ คนนี้ก็แข่งตาย แอก หาวิธีหลบหนี จะหนียังไง มีทางเลือกว่ะ มันมีทางเลือกหลายทาง จะเลือกอะไรดี เล่นเกมนี้ให้จบไปเลย เดินไปข้างหน้าเจออะไรไหม ไม่มีสโนว์โมบิลเหรอ เดินกลับไปดูสิ เออ เราขี่รถนี่ก็ได้ ขับรถนี่ก็ได้นี่หว่า ขับได้ไหม ขับได้ดิ ทำไมจะขับไม่ได้ เออ ขับไป ขับไปเลย ขับไปช้าๆนะ ไป ขับไปอีก ขับไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วตอนนี้ สัตว์ประหลาดไม่มีเลยวะ เฮ้ย ทางข้างหน้า ชนแม่งเลย อย่าไปสนใจมัน เออ กวาดถนน กวาด กวาดถนน นี่ กวาดไปเลยครับ นี่ กวาดถนน กวาดถนน ชนแม่งเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงจากรถ ชนมันก่อน เหลืออยู่ตัว เหลือแกอยู่ตัวเดียวใช่ไหม จะชนแกเดี๋ยวนี้แหละ ลงจากรถเลยแล้วกัน เผามัน ย่างเลย ทำชาบูชาบู เฮ้ย กระสุน เก็บมาก่อน เก็บมา เก็บ เก็บมาให้หมด แล้วตรงนี้มีอะไรให้สำรวจไหม เข้าไปข้างใน เห็นได้ชัดว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน เราก็ทำลายประตูสิ เอาทำลายไม่ได้ เวรกรรม เวรกรรม ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เปิดได้ไหมอะ เปิดไม่ได้เหรอ ทำไงวะ เออ เราต้องใช้กุญแจไม่ใช่เหรอ กุญแจ กุญแจ แต่ว่าประตูมันถูกล็อกจากด้านใน ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย สัตว์ประหลาด แม่งมาจากไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ ได้เวลาบิน นี่ บินซะ แล้วมันทำไงต่อ ต้องยิงหินนี่เหรอ ไม่ใช่ กระโดดได้ไหม กระโดด กระโดดสิ กระโดดได้ครับ เออ มันพังได้นี่หว่า พังได้ไหม เอาไม่ได้ เวรกรรม ไปอีกฟากนึง ไปอีกฟากนึง แล้วให้ไปทางไหนวะ โอเคเข้าใจละ เอารถมาจอดตรงนี้แล้วเราก็ปีนบันไดใช่ไหม โอเคโอเค เอา เอากล่องมาต่อตรงนี้ก่อน กระโดด เฮ้ย ปีนได้แล้วเว้ย วู้ฮู้ แล้วทำไงต่อ ก็งงกับเกมเกมนี้ กระโดดใช่ไหมกระโดด อ่าเตรียมตัวกระโดด เอ้ยย่า โอ้โห กระโดดได้แล้ว เปิด เอาโอเค ฉลาดมาก แล้วเราก็เซฟก่อนนะ เซฟ เซฟสำเร็จแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ